ผมเจอกับช่อง YouTube โอ๊ตดี้สไตล์นะครับผมกลับมาแล้วกลับมาแล้วเมื่อนี้กลับมาแล้วนะครับผมหลังจากเข้าห้างหายวงการแล้วก็ไปลงคลิปไปโดนนะครับ เนื่องจากโรคโควิดระบาดแล้วก็เฮากับบ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ดแล้วก็ย้ายหอใหม่นะครับผมมันก็เลยบ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ดคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปสัมมนาคุณ สมนาคุณนะครับผมอ่าคนที่ติดตามนะครับมื้อนี้สิพาไปเที่ยวตลาดนะฮะตลาดตลาดเป็นคลิป ห่างหายหลายเดือนนะครับเป็นก็ซอยกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe นะครับผมเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวตลาดไทเหยียนมื้อนี้เพราะว่าผมใหญ่มาอยู่นี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่หอไหมนะครับผมเป็นคลิปแรกในรอบเดือนนะครับผมโอเคไป ครับตอนนี้นะฮะเข้ากับมาถึงตลาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมีเครื่องเล่นบักย่างหลายนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมไปใส่มาใส่ให้ใส่แมสนะครับผมใส่แมสนะครับผมเพราะว่าโรคโควิดกำลังระบาดนะครับผมเข้าต้อง save ตัวเจ้าของมื้อนี้สิพามาเที่ยวตลาดมันเป็นคนส่วนหลายนะฮะแล้วก็ สิพาไปกินไปเที่ยวไปช็อปนะครับผมอันนี้เราอยู่ที่ตลาดไทเหยียนนะครับผมเป็นตลาดที่ น่าเที่ยวแห่งหนึ่งของประเทศไต้หวันนะครับผมไป let's go อย่าซ่าเด้ออย่าซ่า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 ปืนที่นี่
要玩吗？
ปืนที่นี่ ยังว่าพันพัน
เอาเอาร้อยหนึ่ง
要玩吗？
ยี่ไป
一局一局一百哦，给你收一百块。
อย่าซ่าเด้ออย่าซ่าเด้ออย่าซ่า เดี๋ยวไอ้โซ่เมื่อปืนเมื่อนี้บ่ยิงเองเมื่อนี้ เมื่อเปืนเมื่อเปืน
来加油！
จ้างเมื่อเปืนมาไหม <laughs>
要低一点点。
อ๋อ <laughs> โอ้โห
还有五颗，要再玩吗？
ศูนย์มันบ่ตรง
เอาละ เอา
โอ้สันเจียวอีไปร้อยหนึ่งสามเทื่อ เดี๋ยวดิขัดตัวคิวเนี่ย
เอาไทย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 
หนึ่งสองสาม
เดินมาเลยน้อง เอาเบิ่งเด้อ อันนั้น เหรียญนั่นเหรียญนั่นให้ตกลงซื้อซื้อกลาง เอาต่อคิดว่ากูจะเฮ็ดได้ป่ะนี่
บ่
ดูถูกดูถูกดูถูกเดี๋ยว
บ่
เบิ่งการการว่าง การว่างอันนี้นะ
ขอลอง ขอลองดู
还有两球。
มันต้องตกใส่อันสีดำแทงคอยวะเออลองจากบาทดู
อ่า เอาวะนี่บัก ขี่กับอะไรโอ้ย
หน่อยเดียว ดึงสกรูบ่พอบางอย่างนี่
มันแห้งโพด
บ่ดึงสกรูบ่ได้
นี่คือความหวังของหมู่หมู่บ้านร้อยหนึ่งสามเทีย ที่บอกให้ว่า รอบนี้ ถ้าเฮ็ดบ่ได้บ่สิบ่ขี่ ไปต่อต่อ มา มาพี่มาพี่ นี่เราขึ้นมา ต้องกินไฟเลี้ยงพี่ มึงนี่รอเงินกูบักฮา ไปไปไป ร้อยเดียวได้นี่แหละ โอ้ตายแล้ว
โซ่กล้องนะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถือว่าได้ถือว่าได้ถือว่าได้
มันต้องแทงดึงสกรูนะถอยหลังมันจังเหรียญมันจังสิตก
โอ้มันโพดโพด
บ่หัวคิ้วมันใหญ่แต่มันมันดึงสกรูบ่ถอยเลยมึงใหญ่เห็นบ่ขนาดข่อยดักลองดึงสกรูเลย
นั่น เมื่อนี้สิมาส้นผ้ามาส้นแนวกินนะครับไอ้กับข้าวมี กับข้าวหลายอย่างหลังจากเข้าไปโซ่กามแดงแล้วแล้วเมื่อกี้นี้ อันนี้อ้อมหอยนะฮะอ้อมหอยแล้วก็โอ้หลายแนวหลายแนว มันก็ไม่ได้แตกต่างหยังกับตลาดคลองสมบัติเท่าหรอกแต่ว่ามันแบบนี่มีพวกโอ้อยากขี้ไปเฮ้ยอยากขี้ อยากขี้อยากขี้
<laughs> ไป
อยากขี้ <laughs> มามา ตัดหมดตัดตัด ไฟ